ครับผมมงคลเพชร ส.มงคลการช่างครับ
วันนี้เจอกับจ๊ะเอ๋นี่เคยชกกันยัง
ไม่เคยครับ
วันนี้ชั่งเป็นโลอ่ะกี่กิโล 50เราพอมาไง
58 มาพอดี
พอดีนะเราไปซ้อมอยู่ไหนอ่ะ
สองมงคลการช่างครับ
อ๋อที่จังหวัด
ปทุมครับ
ปทุมนะไปเทรนเนอร์ชื่ออะไรนะ
ทูนล็อกกี้ครับ
พี่ทูนหนองกี่นะ <laughs> กี่วันได้กี่วันนะซ้อมมา
ประมาณ3 อาทิตย์ครับ
เรายังไงเข่ารวบฝีมือ
มาสาม
ไม่รู้ตัวเอง
จ๊ะเอ๋รู้ไหมเขาสไตล์ไหน
ฝีมือเขาเลยนะ
ไม่รู้ไม่
ไม่เห็นคลิปเขาไหม
เห็นผ่านๆครับ
ผ่านๆนะไม่ต้องสนใจคือวัดกันบนเวทีเลยชกมวยมาตัวนี้รวมๆ
ประมาณ40-50 ครั้งครับ
น้ำหนักปล่อยๆแล้วเท่าไหร่
58
ปีนี้อายุ
18ครับ
3ไฟต์ล่าสุดเป็นไงผลงานเราดีไหม แพ้รวด แพ้มากี่ไฟต์ติดแล้ว
ถามห้าไฟต์สิไปถูกไฟต์ไปเลยจะไปถามอะไรสี่
สี่ไฟต์ครับ
4 ไฟต์นะโอ้ยไม่เป็นไร4ไฟต์เองเขาแพ้9ไฟต์10ไฟต์ก็ยังเกิดได้วันนี้เกิดแน่นอนอ่ะลูกหลานจากจังหวัด
ไฟต์
ขอนแก่นครับ
เขาทำงานไหมวันนี้ โอเคนะฝากแฟนคลับเชียร์นะวันนี้คู่เอกช่อง 2
ฝากเป็นกำลังใจฝากเชียร์ผมด้วยครับ
เต็มที่นะขอให้โชคดี
ครับสวัสดีครับผมจ๊ะเอ๋หนุ่มบางทรายครับ
วันนี้เราเจอกับมงคลเพชรนะไม่เคยชก
ไม่เคย
สูงยาวพอกันนะตอนนี้เราชกมวยมารวมๆเท่าไหร่ได้
25 ครั้งครับ
น้ำหนักของเราปล่อยๆเท่าไหร่
59ครับ
ปีนี้อายุ
8 ปีครับ
เข่าไหมนี่
ครับ
เข่าชนเข่านะ เห็นคลิปเขาไหม ก็มีลูกไหนน่ากลัวมั้ง
วงในครับ
วงในแต่เราก็ซ้อมมาดีแล้วเราไปซ้อมอยู่ไหนอะ
ซ้อมอยู่ชลบุรีครับลงทราย
อ๋อหนองบางทรายกี่วันนะซ้อมมาเบ็ดเสร็จ
ครึ่งเดือนได้
ครึ่งเดือนเรา3ไฟต์ล่าสุดเราชนะกี่ไฟต์
ชนะ2เสมอ1ครับ
ล่าสุดเราชกว่ากี่โล
119ครับ
วันนี้ก็
ปล่อย
58เวทนี้เป็นไงบ้าง
สบาย
สบายคุมกี่โลได้
โลเดียว
อ่ะลูกหลานจากจังหวัด
จันทบุรีครับ
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์หน่อยช่วง2
ฝากพี่น้องชาวจันทบุรีช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมนะครับทำเต็มที่นะครับ
โอเคขอโชคดีน้องชาย